สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ ในแง่ของอาวุธวิญญาณ เหอไชโถเป็นคนที่มีความรู้มากที่สุด ในบรรดาคนทั้งหมด เขาเหลือบมองเล็กน้อย ก่อนจะมีสีหน้าตกตะลึง สิ่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ค่ายกลแกนหลัก ที่ดึงพลังของกระดูกวิญญาณเท่านั้น แต่ทั้งดาบยังสร้างมาจากทองคำสีเหลืองอำพัน ช่างทุ่มสุดตัวเสียจริง อีกทั้งมันยังเป็นทองคำสีเหลืองอำพันชิ้นใหญ่ ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาสามารถทำให้พลังงานจากกระดูกวิญญาณแข็งตัวได้ สินค้าที่ผลิตในหอหมิงเตอนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ หัวอุ๋ยเฮายืนอยู่ข้างเหอไช่โถ และเขาก็สังเกตมันอย่างตั้งใจ แม้ว่าจะเป็นเพียงภาพ แต่เขาก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของความดุร้าย ที่แผ่เข้ามาหาเขา ดาบนี้ดูเหมือนจะส่องแสงระยิบระยับ ด้วยชั้นเลือดที่น่าสะพรึงกลัว หัวอุ๋ยเฮาถามด้วยเสียงต่ำว่า ศิษย์พี่ หอหมิงเต๋อเป็นเช่นไร ก่อนที่เหอไช่โถจะได้ตอบ หวางหยวนก็ตอบด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่นว่า หอหมิงเต๋อมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสื่อไหลเค่อของเรา และมันมีสถานะสูงสุดในจักรวรรดิสุริยันจันทรา พูดให้ถูกคือมันเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน วิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา เช่นเดียวกับลานด้านในของโรงเรียนเรา เฉพาะนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดจากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทราเท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าเรียน เพื่อฝึกฝนและศึกษาได้ ในเวลาเดียวกัน หอหมิงเต๋อยังเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ในการตีขึ้นรูปและผลิตอาวุธวิญญาณ ซึ่งอาวุธวิญญาณทั้งหมดที่ผลิตโดยหอหมิงเต๋อจะเป็นที่ต้องการอย่างมากเมื่อปรากฏในตลาด ดังนั้นหอหมิงเต๋อจึงเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงคุณภาพของอาวุธวิญญาณ ชิงหยายิ้มอย่างแผ่วเบาและกล่าวว่า อาจารย์หวางกล่าวถูกต้อง มีอาจารย์มากกว่านักเรียนภายในหอหมิงเต๋อและวิศวกรวิญญาณที่มีอำนาจมากที่สุด ก็รวมตัวกันอยู่ที่นั่นเช่นกัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา อาวุธวิญญาณในยุคนั้นส่วนใหญ่ มีต้นกำเนิดมาจากหอหมิงเต๋อ พูดได้เลยว่าหอหมิงเต๋อเปรียบเสมือนหอคอยงาช้างที่สำคัญที่สุด ของจักรวรรดิสุริยันจันทรา และเทคโนโลยีในการพัฒนาอาวุธวิญญาณของพวกเขา อย่างล้ำหน้าที่สุดในแผ่นดินอีกด้วย เปยเปยปรากฏตัวที่ด้านหลังฮั่วอีเฮาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่อาจรู้ได้ อีกทั้งเขายังตั้งใจฟังคำอธิบายของชิงยาอย่างตั้งใจ ขณะที่เขาตบไหล่ฮั่วอีเฮาและกระซิบว่า สู้ๆศิษย์น้องเล็ก มีเพียง5คำง่ายๆนี้ ที่เข้ามาในหูของฮั่วอีเฮาแต่มันกลับปลุกความรู้สึกมีความหวังในตัวเขา ฮั่วอีเฮาคิดในใจตัวเอง หากวันหนึ่งสำนักถังได้รับการยกย่องเชิดชู มันจะน่าเหลือเชื่อเพียงใด เมื่อเขายังคงฝึกฝนและศึกษาอยู่ในโรงเรียนฮั่วอีเฮาไม่ได้อ่อนไหวมากนัก แต่หลังจากการเดินทางจากโรงเรียนและเข้าสู่เมืองซิงหลัว เพื่อแข่งขัน เขาได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่เคยได้รับ ในโรงเรียนในระหว่างความเป็นไปทั้งหมด เขาค่อนข้างเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของอาวุธวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆ และการผลิตอาวุธวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้น ยิ่งใหญ่กว่าของจักรวรรดิอื่นๆมาก ซึ่งมากกว่าที่เขาจินตนาการไว้ในตอนแรก สิ่งที่ทำให้ฮั่วอี้เฮาตกใจมากที่สุด ไม่ใช่ดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราชระดับ8แต่เป็นหน้าจอวิญญาณที่สามารถใช้งานได้ โดยไม่ต้องอัดฉีดพลังวิญญาณ แม้ว่าชิงยาจะอธิบายก่อนหน้านี้ว่า หน้าจอวิญญาณนี้ได้รับพลังงานที่อ่อนแอเท่านั้น แต่จักรวรรดิสุริยันจันทรา ก็ได้ผลิตอาวุธวิญญาณที่ไม่ต้องใช้พลังวิญญาณ เพื่อเปิดใช้งานได้แล้ว ในกรณีนี้ อะไรคือความแตกต่างระหว่างความอ่อนแอ และความแข็งแกร่ง จักรวรรดิสุริยันจันทรา อาจใช้เวลาไม่เกิน 2-3 ปีในการพัฒนา อาวุธวิญญาณที่มีความสามารถโจมตีและป้องกัน ซึ่งสามารถเปิดใช้งานโดยไม่ต้องใช้พลังวิญญาณได้ เมื่อถึงวันนั้น รูปแบบโครงสร้างของทั้งแผ่นดิน คงจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ข้าต้องฝึกฝนให้หนัก และแข็งแกร่งขึ้น ฮั่วอี้เฮาบอกกับตัวเองในใจ หมดเวลาค่ะ ราคาเริ่มต้นของดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราชคือ 600,000 เหรียญพูดทอง และทุกการเพิ่มขึ้น ต้องไม่ต่ำกว่า 5,000 เหรียญพูดทอง แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เชี่ยวชาญในเรื่องนี้อยู่แล้ว และข้าเชื่อว่าท่านคงไม่ต้องการให้จิ๋วจิวอธิบายให้มากความ หากไม่มีท่านใดเสนอราคาหลังจากผ่านไป1 นาที การประมูลราคาจะเสร็จสิ้นทันที มาเริ่มกันเลย หน้าจอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด และภาพของดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราช ก็ค่อยๆเลือนลางมากขึ้นจนกระทั่งมันจางหายไปในพื้นหลัง ขณะที่ตัวเลขขนาดใหญ่ที่เขียนว่า 600,000 ส่องประกายบนพื้นผิวของหน้าจอ 650,000 ตาเยาเหิงเป็นคนแรกที่เสนอราคา ก่อนที่เขาจะหันไปทางหวางเหวียน อาจารย์หวาง นี่เป็นการตัดสินใจส่วนตัวของข้า หวางเหวียนไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่พยักหน้าให้เขาเท่านั้น นักเรียนในลานด้านในของโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเงิน และเมื่อพวกเขาทำงานต่างๆ พวกเขาก็จะได้รับเงินตอบแทน อีกทั้งต้าเยาเหิงยังเป็นบุตรชายคนโตของดยุคพยัคฆ์ขาว ผู้สืบทอดตำแหน่งที่มีมาอย่างน้อย 10,000 ปี นี่ย่อมหมายความว่าจำนวนเงินที่เขาสามารถใช้ได้นั้น มีมากมายมหาศาล ทันทีที่เขาเสนอราคา หญิงสาวที่สวมชุดสีทองก็ดำเนินการอย่างง่ายๆบนหน้าจอวิญญาณทันที และตัวเลขขนาดใหญ่บนหน้าจอก็เปลี่ยนเป็น 650,000 เหตุผลที่ตาเยาเหิงเคลื่อนไหวในทันที เป็นเพราะอาวุธวิญญาณระดับ 8 นี้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเสือโคร่ง อีกทั้งมหาปราชญ์วิญญาณยังสามารถใช้มันได้ ตาเยาเหิงเองก็อยู่ไม่ไกลจากวงแหวนที่ 7 มากนัก และเขาอาจจะทะลวงไปถึงระดับนั้นได้ในอีก 3-5 ปีข้างหน้า นอกจากนี้ อาวุธวิญญาณระดับ 8 ที่เสริมความสามารถของเขาไม่ได้หาได้ง่ายๆ หม่าเสี่ยวเถาโพล่งขึ้นทันที เจ้าคิดว่าเจ้ายิ่งใหญ่เพียงเพราะเจ้าร่ำรวยหรือไง ตาเยาเหิงไม่ได้โกรธเคือง เขาส่งยิ้มจางๆให้นางและกล่าวว่า เจ้าแข็งแกร่งกว่าข้าเสี่ยวเถา และเจ้าจะก้าวไปสู่วงแหวนที่ 7 ก่อนข้าอย่างแน่นอน แบบนี้ดีหรือไม่ เมื่อเจ้ากลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ เจ้าก็ใช้ดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราชก่อน แล้วค่อยส่งคืนให้ข้า เมื่อข้าไปถึงวงแหวนที่ 7 ไม่อย่างนั้นมันคงเสื่อมสภาพ หากอยู่ในความครอบครองของข้า หม่าเสี่ยวเถามองเขาและพูดว่า ทำไมข้าต้องอยากได้ของของเจ้าด้วย อีกอย่างนี้ก็ยังไม่แน่ใจนักว่า จะชนะการประมูลได้หรือไม่ แน่นอนว่าตัวเลขบนหน้าจอขนาดใหญ่ ได้เริ่มสั่นไหวแล้ว ฮั่วอวี่เฮ่างงเงยเล็กน้อย ตอนที่เขาอยู่ที่งานมหกรรมสมบัติล้ำค่า ที่หอรวบรวมสมบัติกับหวางตง กระดูกแขนซ้ายแสงทองของหวางตง มีมูลค่าถึง 9,500,000 เหรียญภูตทอง แต่ราคาเริ่มต้นของอาวุธวิญญาณระดับ 8 นี้ มีเพียง 600,000 เหรียญภูตทองเท่านั้น และมันยังรวมกระดูกวิญญาณแขนขวาประเภทเสืออีกด้วย ราคาจะต่างกันมากขนาดนี้ได้อย่างไร หวังตงรู้จักฮั่วอี้เฮ่าเป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงตรวจพบความสงสัยในใจของฮั่วอี้เฮ่าได้ทันที เขาพูดด้วยเสียงต่ำว่า เจ้ากำลังคิดถึงกระดูกแขนซ้ายแสงทองอยู่ใช่ไหม นั่นเปรียบเทียบกันไม่ได้ แม้ว่ากระดูกวิญญาณจะมีมูลค่ามหาศาล แต่ความแตกต่างเล็กน้อยในด้านคุณภาพ สามารถนำไปสู่คุณค่าที่แตกต่างกันได้เป็นอย่างมาก คำอธิบายพลังของดาบนี้ดูดี แต่อาจหมายความว่าคุณภาพของกระดูกวิญญาณที่ใส่เข้าไปภายในนั้นไม่ได้มากมายนัก ไม่เช่นนั้น เหตุใดจึงต้องใช้มันผลิตเป็นอาวุธวิญญาณ อีกทั้งวิญญาจารย์ยังสามารถดูดซับมันได้ สำหรับกระดูกแขนซ้ายแสงทอง มันช่วยเพิ่มความสามารถโดยรวมของข้า และข้ายังรู้สึกได้ว่าเหตุผลที่ผลกระทบที่มีต่อข้ายังคงมีอยู่อย่างจำกัดนั้น เป็นเพราะระดับการฝึกฝนของข้าไม่สูงพอ เช่นเดียวกับทักษะวิญญาณของเจ้า ไม่อย่างนั้นก็อาจเป็นเพราะข้ายังไม่คุ้นเคยกับการใช้มัน อย่าลืมว่าการปรากฏตัวของกระดูกนี้ช่วยเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของเรา เมื่อเราใช้พลังเฮ่าตง เจ้าต้องรู้ไว้ว่า การเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของเราถึง 10 ส่วนนั้น ยากจะประเมินค่าด้วยเงินได้ แม้ว่าราคาเริ่มต้นของอาวุธวิญญาณระดับ 8 นี้คือ 600,000 แต่ใครจะรู้ว่าราคาสุดท้ายของมันจะมีราคาเท่าใด แม้ว่ากระดูกแขนซ้ายทองคำของข้าจะไม่สามารถเทียบได้กับกระดูกวิญญาณ 100,000 ปี แต่มันก็ยังคงอยู่ระดับต้นๆ ของกระดูกวิญญาณ นอกจากนี้มันยังเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงสุดในงานมหกรรมสมบัติล้ำค่าที่จัดขึ้นในหอรวบรวมสมบัติ แม้ว่าจะมีสินค้ามากมายในสนามประมูลแสงดาวแห่งนี้ แต่ก็ใช่ว่าทุกรายการจะสามารถแทนที่มันในแง่ของมูลค่าในการประเมินระดับสูงสุดเช่นนี้ได้ ขณะที่ทั้งสองพูดกัน จำนวนบนหน้าจอวิญญาณก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จำนวนเหรียญภูตทองพุ่งทะยานทะลุ 1 ล้านอย่างรวดเร็ว แต่จำนวนดังกล่าวกลับเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าลง หลังจากพุ่งสูงถึง 1 ล้านแล้ว ชิงยากล่าวว่า แขกผู้มีเกียรติ ดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราชนี้มีมูลค่าประมาณ 600,000 เหรียญภูตทอง โดยพิจารณาจากคุณภาพของมัน และไม่ได้คำนึงถึงฝีมือของวิศวกรวิญญาณ ซึ่งเป็นไปตามการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ โดยสนามประมูลของเรา นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงเสนอราคาเริ่มต้นของรายการนี้ในราคานั้น ซึ่งการประมาณมูลค่าที่แท้จริงของมันคือ อย่างน้อย 1.3 ล้านเหรียญภูตทอง ชิ้นส่วนของกระดูกวิญญาณพยัคฆ์ทรราชที่แกะสลักนั้น มีข้อบกพร่องเล็กน้อย แต่วิศวกรวิญญาณระดับ 8 ที่ผลิตมันได้ขจัดข้อบกพร่องนี้ไปแล้ว ในระหว่างกระบวนการแกะสลัก หากชิ้นส่วนของกระดูกวิญญาณนั้นสมบูรณ์แบบ ดาบเล่มนี้อาจมีพลังมากกว่านี้ แต่นั่นก็หมายความว่าราคาของมันจะยิ่งสูงขึ้นไปอีก โดยส่วนตัวแล้วข้าคิดว่าราคาของดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราชกับคุณภาพของมันนั้นสมเหตุสมผล ผู้เข้าร่วมในการประมูลระดับสูงสุดนี้ มีกี่คนที่โง่เขลา เช่นเดียวกับที่องค์หญิงจิวจิวได้กล่าวว่า พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญและทราบราคาที่ถูกต้องของรายการอย่างชัดเจน สนามประมูลไม่ได้ตั้งราคาสูงเกินไปสำหรับราคาเสนอเริ่มต้น แต่การที่จะได้สินค้าในราคาที่ต่ำกว่านั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้ ในท้ายที่สุด ตาเยาเหิงก็ตัดสินใจและใช้เหรียญภูตทอง 1.56 ล้านเหรียญเพื่อประมูลดาบพยัคฆ์วิญญาณทรราช ราคาของดาบยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เป็นเวลา 1 นาที หลังจากการประมูลสิ้นสุดลง แสงสีทองทั่วทั้งห้องก็กลายเป็นดอกไม้ไฟ ซึ่งหมายถึงการประมูลนั้นประสบความสำเร็จ ตาเยาเหิงรู้สึกบีบคั้นหัวใจ หลังจากที่เป็นสมาชิกของผู้พิทักษ์แห่งสื่อไหลเค่อมาเป็นเวลานาน เงินออมส่วนตัวของเขามีเพียง 2-3 แสนเหรียญภูตทองเท่านั้น แต่เมืองซิงหลัวเป็นสำนักงานใหญ่ของเขา ดังนั้นจึงไม่ยากเกินไปสำหรับเขาที่จะหาเงินจำนวนนี้ได้ องค์หญิงจิ๋วจิ๋วที่สวมชุดยาวสีแดง ปรากฏตัวบนหน้าจออีกครั้ง นางยิ้มหวานพร้อมกับโค้งคำนับเล็กน้อยและกล่าวว่า ข้าขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ชนะการประมูลดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราชสำหรับการประมูลครั้งนี้ ต่อจากนี้เราจะนำเสนอรายการประมูลที่สองทันที แม้ว่าเราจะใช้ได้เพียงครั้งเดียว แต่ก็หาได้ยากมาก และมันไม่ง่ายเลยที่จะรวบรวมทั้งชุดได้ แขกผู้มีเกียรติโปรดพิจารณา หน้าจอวิญญาณเปลี่ยนไปอีกครั้ง และครั้งนี้หน้าจอบนผนังถูกแบ่งออกเป็น 12 ส่วน รายการในแต่ละส่วนทั้ง 12 ส่วนดูคล้ายกันมาก พวกมันทั้งหมดเป็นวัตถุทรงกระบอก ปลายด้านหนึ่งเป็นรูปกรวย ขณะที่ปลายอีกด้านเป็นฐานของกระบอกสูบ สิ่งนี้ใช้กับทั้ง 12 รายการ ซึ่งความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือสี ดูเหมือนว่าพวกมันจะแกะสลักจากโลหะชนิดต่างๆ กระสุนปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่ง เหอชัยโถโพล่งขึ้นในทันที น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ เสียงขององค์หญิงจิ๋วจิวดังก้องอยู่ในห้อง กระสุนปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่งทั้ง 12 ชิ้นนี้ เป็นผลงานของหอมิงเตอร์ เราต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการรวบรวมพวกมัน ซึ่งแต่ละชิ้นก็ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน และมีขนาดตามมาตรฐาน เมื่อใช้อย่างเหมาะสม กระสุนทั้ง 12 นัดนี้จะมีพลังเพียงพอ ที่จะคุกคามชีวิตของวิญญาณพรหมยุทธ์ได้ เมื่อวัดจากระดับของอาวุธวิญญาณ แต่ละชิ้นมีค่ายกลแกนหลักที่แม่นยำ ซึ่งความซับซ้อนของค่ายกลแกนหลัก ไม่ได้ด้อยไปกว่าอาวุธวิญญาณระดับ 6 คุณสมบัติธาตุของพวกมันได้แก่ น้ำ ไฟ ดิน ลม แสง ความมืด พิษ สายฟ้า น้ำแข็ง โลหะ ระเบิด และอัมพาต อย่างน้อยต้องใช้ปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่งระดับ 6 เพื่อยิงพวกมัน และหากต้องการพลังยิงที่เต็มกำลัง อย่างน้อยต้องมีปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่งระดับ 7 ข้าจะให้เวลาทุกท่าน 5 นาที เพื่อชื่นชมทั้ง 12 ชิ้นนี้ ก่อนที่นางจะพูดจบ เหอชัยโถก็กระโดดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หัวอีเฮาก็ตามหลังเขาไปติดๆ แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีอาวุธวิญญาณระดับนั้น แต่ก็ยังดีหากพวกเขาสามารถชื่นชมมันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเหอชัยโถ เนื่องจากเขาเคยใช้อาวุธวิญญาณหยุดนิ่งมาก่อน และเขารู้ถึงความสำคัญของกระสุนปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่งเป็นอย่างดี เมื่อพิจารณาถึงเรื่องนี้ ผลกระทบของอาวุธวิญญาณหยุดนิ่งในการต่อสู้ คงจะยิ่งใหญ่มากเป็นแน่ เพราะแม้แต่การแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูง ทั่วทั้งอาณาจักร ก็ยังไม่อนุญาตให้ผู้เข้าร่วมใช้มัน คำอธิบายขององค์หญิงจิ๋วจิวไม่ได้เกินจริงเลย หากกระสุนเหล่านี้มีระดับ 6 พวกมันจะสามารถคุกคามชีวิตของวิญญาณพรหมยุทธ์ได้อย่างแน่นอน และแม้กระทั่งสร้างปัญหาให้กับราชทินนามพรหมยุทธ์ พวกมันประณีตมาก ศิษย์น้องเล็ก ค่ายกลแกนหลักอยู่ที่ส่วนท้ายของกระสุนปืนใหญ่ อีกทั้งพื้นผิวของค่ายกลแกนหลัก ยังมีวงจรเร่งความเร็ว และวงจรเหล่านี้ยังมีขนาดที่ใหญ่มาก เมื่อกระสุนปืนใหญ่ถูกยิงออกไป ความเร็วของมันจะน่ากลัวเป็นอย่างมาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่ต้องใช้ปืนใหญ่วิญญาณระดับ 6 ขึ้นไป จึงจะยิงพวกมันได้ และนั่นก็เพื่อป้องกันการระเบิด เหอชัยโถมองดูกระสุนเหล่านี้ และกระโดดไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น หวางหยวนเดินไปหาเขาและถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ชัยโถ เจ้ารู้คุณค่าของกระสุนปืนใหญ่เหล่านี้หรือไม่ เหอชัยโถพยักหน้าอย่างไม่ลังเลและกล่าวว่า แน่นอน ข้าค้นคว้ามาอย่างหนัก อาจารย์หวาง เราต้องได้มันมา ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแผนกอาวุธวิญญาณของเราได้มุ่งเน้นการวิจัย เกี่ยวกับอาวุธวิญญาณหยุดนิ่ง ซึ่งพลังของปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่งเป็นปัญหาใหญ่ ที่ทำให้เราหยุดชะงัก ในปัจจุบัน โรงเรียนของเราสามารถผลิตกระสุนปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่งได้เพียงระดับ 5 เท่านั้น สินค้าชิ้นนี้มีราคาแพง และเป็นวัสดุสิ้นเปลืองก็จริง แต่เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถผลิตเองได้ และกระสุนเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างมาก ในการวิจัยกระสุนระดับสูง ตกลง ข้าเข้าใจแล้ว หวางหยวนพยักหน้า ชิงหยาเตือนพวกเขาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า แขกผู้มีเกียรติ กระสุนปืนใหญ่เหล่านี้ติดตั้งวงจรค่ายกล เข้ารหัสของหอหมิงเตอ หากท่านต้องการซื้อเพื่อวัตถุประสงค์ในการวิจัย โปรดใช้ความระมัดระวัง เพราะหากสัมผัสวงจรค่ายกลเข้ารหัส มันอาจทำให้เกิดการระเบิดได้ แน่นอนว่าข้ารู้เรื่องนี้ เหอชัยโถกล่าวโดยไม่ลังเลใดๆ ไม่ว่าใครจะเป็นคนสร้างอาวุธวิญญาณระดับสูงนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีเหตุผลเดียวกัน แต่เพียงแค่ดูเบาะแสจากภายนอก ก็สามารถช่วยให้เราได้รับบางสิ่งบางอย่างได้ เขาต้องการที่จะพูดต่อ แต่หวังเหวียนกลับกระแอมเบาๆและหยุดคำพูดของเขา เหอชัยโถตระหนักได้ทันทีว่าเขาตื่นเต้นเกินไป จึงรีบหยุดพูดอย่างรวดเร็ว ราคาของกระสุนปืนใหญ่ 12 นัดนั้นช่างน่าตกใจ และเป็นไปตามความคิดที่ว่า ทุกรายการประมูลที่ประสบความสำเร็จนั้น มีราคาแพงกว่ารายการก่อนหน้านี้ ราคาเริ่มต้นของกระสุนปืนใหญ่ทั้ง 12 นัดนี้ จริงๆ แล้วคือ 650,000 เหรียญภูตทอง แขกผู้มีเกียรติ ข้าไม่คิดเลยว่ากระสุนปืนใหญ่ชุดนี้ จากหอหมิงเตอ จะมีราคาสูงมากสำหรับพวกท่าน ซึ่งมันไม่เพียงแค่ใช้ในการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังสามารถเก็บไว้เป็นของสะสมได้อีกด้วย อีกทั้งยังไม่ใช่เรื่องง่ายที่หอหมิงเตอ จะสามารถผลิตกระสุนปืนใหญ่เช่นนี้ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกมันหายากมาก สนามประมูลแสงดาวสามารถรับประกันได้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่กระสุนปืนใหญ่วิญญาณหยุดนิ่งระดับ 6 ที่ผลิตโดยหอหมิงเต๋อได้ปรากฏขึ้นในสนามประมูลของเรา การประมูลเริ่มต้นขึ้น หวางหยวนไม่ได้รีบเร่งทำการประมูล และเฝ้าดูหน้าจออย่างเงียบๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรือครั้งที่สองที่เขาเข้าร่วมการประมูล ถึงแม้ว่าจะเป็นการประมูลระดับสูง แต่รายการประมูลทั้งหมดที่ไม่สามารถประมูลได้สำเร็จ ก็ยังคงมีสถานการณ์ที่จะมีการประมูลครั้งที่สอง บางทีมูลค่าของกระสุน 12 นัดนี้ อาจมากกว่าดาบวิญญาณพยัคฆ์ทรราชก่อนหน้านี้ แต่นั่นเป็นเพราะความหายากของพวกมันมีมากกว่า ทว่ากลับมีเพียงไม่กี่คนที่เต็มใจ และสามารถใช้กระสุนปืนใหญ่เหล่านี้ได้ อีกทั้งราคาของกระสุน 12 นัดนั้นก็สูงเกินไป พวกมันไม่เหมือนอาวุธวิญญาณศึกระยะประชิด หรืออาวุธวิญญาณระยะไกล เพราะเมื่อใช้กระสุนแล้ว จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ